สวัสดีครับเซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับสาขาอำเภอกันทรารม ฤกษ์งามยามดีครับ วันที่ 5 เมษายนนะครับ2566นะครับมาส่งมอบรถแทรกเตอร์ครับพี่ไกรลาศนะครับพูนนะครับ อยู่อำเภอพนมดงรักนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ อ้ายเพิ่นเป็นคนบ้านนาสีนวลตำบลกุดประดุกจังหวัดอำนาจนะครับมาได้แฟนอยู่ทั้งพี่ เพิ่นเป็นลูกค้าเกรด A พัดนะครับ ก็เลยเพิ่นเบิ่งคลิปเซลกาจาก YouTube <laughs> ก็เลยทักหาว่าซั่น มีโครงการว่าสิเอารถเกี่ยวข้าวอีกคันหนึ่งว่าซั่นเดี๋ยวอ้ายโทรหาเราว่าว้ามาตรฐานอีหลีครับ ครับ เพิ่นอันนี้พี่เพิ่นเอาฤกษ์ออกจากร้าน 8:30 นะครับเซลกากะเคลื่อนรถออกจากร้านให้ 8:30 นะครับ เมื่อวานนี้ก็เที่ยงนั่นแหละครับซ้ำเที่ยงนั่นแหละมัน200กว่าโลนะครับ เย้ยเสียวเขียวแห้งเลยมากับปลาเดียด กับเซลอุ่มนะครับ ของแถมก็จัดให้เพิ่นเลย2รถพ่วงนะครับ ไอ้เพิ่นเป็นลูกค้าเกรด A พัดนะครับใส่โปร ฟรีดาวน์นะครับ0 บาทเลย ครับบ่ต้องเก็บเงินเมื่อจักบาทเอารถมาส่งนะครับ ได้ส่วนลดดอกเบี้ยอีก 2% มาตรฐาน อ่ะเดี๋ยวเซลกาขออนุญาตปลดอุปกรณ์ซอยเพิ่นก่อนนะครับเดี๋ยวพอกันตอนทดสอบ นะครับมาชมการทดสอบรถนะครับ <laughs> พี่ไกรลาดเพิ่นขับเองเลยนะครับ มาทานอีหลีแบบไง <laughs> โอ้ แน่นอนเนี่ยครับอันนี้เพิ่นไถไปเลยครับรอบนึงเพิ่นเอารถพอเพิ่นลงมาแต่อำนาจนะครับ เอาลงมาอำเภอพนมดงรัก200กว่าดอกครับไกลเติบอยู่ดิ เอาลงมาเอารถเกี่ยวเขาเอารถไถลงมานะครับเราก็ไถไปแล้วแล้วก็เอาขึ้นมาใบพุ่นนะครับ มาที่นี่มันยากเราเลยว่าสิออกเองว่าซั่น จัดเลยครับ เดี๋ยวจักหน่อยใกล้ๆสิเกี่ยวเขา ผมจะเอามาส่งเราอีกอยู่รถเกี่ยวเขา <laughs> น่ะ คิวสีเลยเว้ยบ้านพูดน่ะ โอ้ยเขาดีปานยังพอเราไถไปแล้ว จำเป็นการไถพ่วนนะครับไถ กบก่อนกี่ไถ <laughs> พลิกกลับไปให้ยามตาย <laughs> อันนี้เพิ่นเป็นลูกค้าเกรด A นะครับ เกรด A พัดพุ่นละบ่แม่น A ธรรมดารถดอกเบี้ย 2% ของเพิ่น ใส่โปรฟรีดาวใส่งวดแบบบ่มีงวดย่อยนะครับปีละ 130,000 7 ปีนะครับ ถ้าเป็นโปรเดี๋ยวนี้มันได้8 ปีครับ <laughs> สูงสุด <laughs> ใส่หนีจนลืมข้าวหมดแล้วรถเพ่ก่อนหมดแล้ว <laughs> <laughs> ฟรีดาวคือกันครับ ถ้าเป็นลูกค้าใหม่ที่ยังบ่มีเกรดนะครับกะ ดาวอยู่0 บาทนะครับ40แรง ใช้เงินรับรถ0 บาทใช้งวดปีละ110,000 7 ปีงวดย่อยเดือนละ 2,000 นะครับ ส่วนราคาเงินสด 615,000 บาท อุปกรณ์ 3 ชิ้น <laughs> ของแถมอีก2รถพ่วง <laughs> จัดให้โลดครับ <laughs> เสื้อแขนยาวตัวละ300,000 2ตัวแถมไปสู่ขั้นครับ เดี๋ยวลูกค้าท่านใดที่ยังบ่ทันใดเดี๋ยวเซลกาจะจัดส่งน้ำกลไปให้นะครับ เสือมากก่อนเสือเบิดเลยครับเดี๋ยวนี้ <laughs> เป็นได โอ้มาตรฐานของเราเฮียง บ่ายโมงนะครับเดี๋ยวนี้แดดเป็นแดด <laughs> โอ้ นะครับ มันก็เป็นอืดๆแล้วว่ารถใหม่บ่ว่าซั่น <laughs> บ้านนี้มีไผเหยียบครับบ้านในพอสมงยอมมาส่ง <laughs> คนเคยครับ เลยบ่ได้แนะนำหยังหลายนะครับ บอกแต่ว่ารับประกันเท่าใด <laughs> จะปี สำหรับตัวล้อดำเปิดตัววันที่2นะครับ วันที่2เปิดตัว พฤษภาคมเริ่มบอกก็แล้ว <laughs> 2 พฤษภาคมนะครับ ผู้ใดซื้อเดือนนี้ครับโปรเดือนนี้มันมีแถมบัตรเติมน้ำมันนำนะครับ 5,000 บาท นะครับ อีกจักหน่อยก่อน แหล่เบิดละผู้ไทยก็ได้ <laughs> เสื้อแขนยาวหรือมา <laughs> จวด ไงง่องเลยบ้านนี้ ไถบ่ค่อยเข้าครับย่ามนี้มันต้อง ให้พ้นมาจักหน่อยก่อนนะครับแต่ว่ากระจัดผานไถลึกยังแกนโลกให้เพิ่นคือเขา <laughs> 225 e Pro นะครับ โรตารี่ครับมาทานเพิ่นอยู่ อ้าวนะครับพ่อหอมปากหอมคอ เดี๋ยวคลิปมันสิยาวโพดนะครับผลละมือมาส่ง รถเกี่ยวเขาอยู่ไทยเบิ่งอีกรอบนึงเนาะ เจ้ารถเกี่ยวเขาอีกเด้อนี่ ผมมีปัญหานะครับลูกค้าเกรดแนวนี่ส่งก่อนได้เลย <laughs> อันนี้เพิ่นส่งประมาณ3 ชั่วโมงนี่แหละครับ ผมส่งไป3 ชั่วโมงผลก็ออกเลยเพราะว่าเขามีข้อมูลเก่าอยู่แล้วนะครับ ก็เลยออกผลง่าย ครับประมาณนี้ครับ เอ้าเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ ยังบ่ทันได้ฮู้ว่า สิเป็นของไผ <laughs> เพิ่นยังบ่ทันได้นัดมือมานะครับคลิปนี้เสียไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับนั่นเห็นบ่ โอเคครับว่าซั่นขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ